แอะ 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 อีแอะ อีแอะ งัวอีหยังพี่น้อง หัวนมนะหกหัว แต่ว่าที่มันอันใหญ่นะห้า งัวประหลาด งัวลูกแฝด <laughs> อันนั้นไม่ใช่ลูกนาง นางไม่เอา สวัสดีตอนเช้าพี่น้องเอ้ย เมื่อยนำเด้ เมื่อยนำพ่อค้าหมูนี่ เพราะว่าเลื่อนไปเป็นเช้าวันอาทิตย์อีกแล้ว โอ้ย มันยากแม่นสอ อาหารมันสิกุ้มอยู่บ่ เหลืออาหารสามสอบหนึ่ง เมื่อยกระใจ ยังบ่ฮอดคิว เพราะว่ามื้อนี้ไปเอาอยู่บ้านนาห้อยปัง บ้านอำมาลา เพราะว่าจะไปเอาหมูไผ ว่าแล้วหมูกันหลายช่วงนี้นะกะ เหนื่อยนำ แล้วสิโทรหาพ่อค้าใหม่ตัวเบาอ้อยเอาหาอยู่ ลีลาปลากระป๋องปุ่มปุ๋ย เมื่อย ทำอะไร ทำอะไร ส่ำอยากขายนี่กันเนาะ ยากพี่น้องเอ้ย ชีวิตเด้ เมื่อยเด้ เมื่อยกับชีวิตอยู่บางเทื่อก็ได้ ยำสไตล์ย้อนดิ้นรน หาเงินหาคำ สะบ่เป็นคือเจนนี่เด้เนาะพี่น้องเอ้ย เขาไปไลฟ์สดนาทีละ ก็มันก็บ่เพื่อกันเนาะพี่น้อง ก็บ่เข้าใจ สมไปไงลีน่าจังออกมาเว้าออกมาด่านั่นแหละ <laughs> มันโพดอีหยังบอก มาไลฟ์สดขายของบอกว่า บ่พอชั่วโมงพอได้เท่าใดล้าน ยิ่งอ้ำไม่อ้ำผัดแห้งพอบอก ชั่วโมงเดียวเท่าไหร่ 20 ล้านเหรอ โอ้ย เงินล้านยังบ่เคยเห็นอยู่ อ่างทางใจ อยากเป็นเจนนี่ อยากเป็นเจนนี่ เขาก็สิเป็นเจนสี โอ้ย เขาก็ล่มหมดแล้ว ฝนก็หยุดได้ถอน เมื่อยน้ำฟ้าน้ำฝนนี่ก็บ่จักหยุดจักเซา เปื้อนเปอะเลอะเทอะอยู่ พอสิแห้งไปผะวะ อีกเลย แต่ว่ามื้อนี้คือสิมีลมอยู่โหยๆอยู่ คันสิบ่ตกมาอีกฮอดขวบเก่านะ ตื่นมาค่ำมาเนาะ โอ้ย เมื่อยกับชีวิตในแต่ละวัน เมื่อยนะกับหลายอันหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้องเอ้ย ชีวิตแต่ละคนนี่ก็ได้ เมื่อย เมื่อยในบางเรื่องก็บ่สามารถสิเว้าได้ บ่สามารถสิระบายกับไผได้ คือจั่งว่า ได้แต่เก็บไว้อยู่ในหัวสมองนี่ จักมื้อใดมันสิระเบิด มันสิปะทุออกมาบางเทื่อกันเนาะพี่น้องเอ้ย เมื่อย อับขึ้นไปขึ้นมาจักสิดิ้นรนเพื่ออิหยัง ดิ้นรนเพื่อตัวเอง จักดิ้นรนเพื่อไผ ขึ้นไปขึ้นมาลางเทื่อบางมื้อมันอันนั้นมา โอ้ย กูบ่อยากได้อิหยังเด้ คิดว่า ยามมันเมื่อยๆ มาแล้ว โอ้ กูบ่อยากได้อิหยังเด้ เหลียวเห็นบางคนผัด คือเขาบ่ได้คิดอิหยังนี่ เขาคือสิบ่มีความคิดคือกูว่ะ คิดว่า ที่จริงเอาไผมันก็พอไผเลยล่ะเนาะพี่น้องเอ้ย ไผก็บ่เห็นไผคือว่าหั่นล่ะ กำลังก้มพี่น้อง กำลังก้ม อยากฮู้อนาคตข้างหน้าเด้เนาะพี่น้องเอ้ย มันจะเป็นจั่งใด แต่มันก็ไม่รู้ค่ะ อนาคตข้างหน้านี้มันแนมไม่เห็นค่ะ ว่ามันจะเป็นเยี่ยงใด แต่ตอนนี้ชีวิตปัจจุบันนี่มันรู้สึกว่ามัน เหมือนว่ามันจะพอกับทุกอย่าง เหมือนว่ามันจะอิ่ม รู้สึกว่ามันจะแบบ เฉยๆ ยังไงอะ มองเห็นอะไรบางทีก็เบื่อไปหมด เบื่อ เวลายามเบื่อๆ มาจนบ่คิดว่าบ่อยากได้อิหยังพุ้นละ บางเทื่อก็ดิ้นรนอยู่ผู้เดียวนี่เนาะ มันก็เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย เราดิ้นรนอยู่คนเดียว มันเมื่อย จนว่าถามตัวเองแล้วบางเทื่อก็ กูเฮ็ดไปเพื่ออิหยัง <laughs> เพื่อตัวเองนั่นแหละ มึงอย่าเว้าหลาย ลางเทื่อก็เถียงกับเจ้าของ เถียงกับเจ้าของ บ่มีผู้ให้เถียง เว้ากับผู้อื่นก็เว้าบ่ได้ค่ะ ได้แต่เว้ากับเจ้าของ บางเทื่อแล้วก็คือจะเหมือนจะเป็นบ้าแล้วแหละพี่น้อง <laughs> โอ้ย ชีวิตคนเฮาก็เป็นแนวนี้บ่ เวลาเบื่ออะไรนี่มันไม่อยากเอาเลย ไม่อยากยุ่ง ไม่อยากจะวุ่นจะวาย ผู้ใดก็เป็นคือข่อยบ่พี่น้องเอ้ย คันว่าเบื่อนะก็เบื่อ เบื่อแล้วก็เบื่อ โอ้ย หม่องนี้ค่ะจะได้กินไหมข้าวนี่ อันนี้คือจะไม่ได้นะพี่น้องเอ้ย ที่มาตัดออกนะคะ มาตัดมันออกมันไม่ได้ค่ะ หม่องเอาขี้หมูใส่นี่ผัดมีห่วงอยู่ เสียดายเนาะ ใส่ขี้หมูไม่ทัน คือย่างกับมันน้ำมันบ่อยู่เด้พี่น้อง ข้าวยายนี่ ข้าวงานได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าออกแซมกันกับข้าวกลาง มันออกแซมกันเลยนะ พอดีสิเกี่ยวหวบใส่กันมันนั่นแหละ ข้าวงานข้าวเงินก็เกี่ยวใส่กันมันเลย เพราะว่ามันเป็นข้าวเหนียวอยู่ มีข้าวเจ้าไหเดียว อาการแบบนี้อาการมันคืออาการอิหยังพี่น้อง อาการเบื่อๆนี่ แนมเห็นอิหยังมันก็เบื่อไปเบิดนี่นะ เซ็งกับชีวิต วัยทองบอกค่ะ ฉันก็ว่าฉันบ่ทันเฒ่าปานใดนะ ฉันฮอดแต่สิ 40 นี่ปีนี้นึง วัยทองทำไมมันจะมาเร็วจังเลยอะ ฉันเฒ่าแต่หน้าเด้อจ้า เมื่อคืนนี่ว่าสิไปแดนๆ คลายเครียดจักบาทกะ ฝนตกค่ะ เขายกเลิกพี่น้องเอ้ย วงดนตรีเขามันเลอะ มันเปื้อน เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเขาเอาทรายมาถมใส่แล้วก็มันก็เลอะ มันฝนตกแฮงเลยเมื่อวานนะ แต่ว่ามีแต่หมอลำลำแยงๆ อยู่เมื่อคืนเนี่ย เขาเอาลงเฟซอยู่ เขาเอาลงเฟซอยู่ แต่ไม่ได้ไปหรอก ทีแรกว่าสิไปกับหมู่ในบ้านนี่แหละ อำมาลาก็โทรมา เอ้ย แชทมาว่า ตกลงได้ไปบ่ บ่ค่ะ ไม่ได้ไปนะจ๊ะ นางก็คือจะไม่ได้ไป ดูสิคะ ข้าวน่ะ มันก็เพียงคออยู่นะ เพียงรักแร้จ้ะ แต่ว่ามันปนกันเหลือเกิน ตัวสูง ตัวยาว ตัวต่ำอยู่พี่น้อง ขอให้เบิดฟ้าเบิดฝนในทอน ปีนี้นะ เอาไว้ตกปีหน้าแน่ มาดีแต่ปีนี้นะ ปีหน้าแล้วก็ได้แปดสองหนสามหนเข้าไปอีกซะ นี่นี่ตัวมันออกก่อนนะ มันนั่นกลมจนมันแดงหมดแล้วพี่น้องเอ้ย มันแดงหมดแล้ว อนาคตจะเป็นยังไง ชีวิตเราจะเป็นยังไง เมื่อยได้เนาะพี่น้องเอ้ย เมื่อยกับพวกมนุษย์ขี้เหม็นนี่ แต่ละวันแต่ละเดแล่นแต่นำเงินนำคำ บ่มีเงินบ่มีคำแล้วก็อยู่บ่เป็นกินบ่ได้ มันคู่ผัวเมียกับคันบ่มีเงินบ่มีคำก็ผิดกันเลวกันก็เยอะแยะเนาะ โอ้ย เงินเนี่ยมันจะไม่มีอำนาจบาตรใหญ่แท้ เจนนี่เอ้ย ข้อยอยากไปขอไลฟ์สดนำเจ้าเด้ <laughs> ตอนนี้ก็คือสิพากันไปเบิ่งไลฟ์สดอันเจนนี่เบิดบ่พี่น้องเอ้ย หืม อุกอั่งทางใจเด้ ชีวิตของกระเทยคนหนึ่งนะ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย สู้ซนมาแต่น้อยเฒ่าเฒ่า ก็ยังบ่ได้มีทีท่าว่าสิสำบาย มีทางเดียวที่คันสิสำบายก็คือตายยิงแข้ว <laughs> ตอนนี้ยังหายใจอยู่ก็สู้ซนต่อไป พี่น้องเอ้ย สู้บางมื้อก็ท้อ บางมื้อก็มีแรง มีแฮงฮึดสู้ แต่บางมื้อก็ไง เบื่อโลกค่ะ โอ้ย วางหม่องดำนี่ให้จะว่าห่วงใหญ่อะไรพี่น้องเอ้ย หม่องแซมเอานะ หม่องสามเอา ออกหมดแล้วจ้า อันนี้ข้าวงานเด้อจ้า ข้าวงานพันธุ์เตี้ยนะคะ แต่บ่เตี้ยจ้า นางก็บ่เตี้ยอยู่นะคะ ออกพร้อมข้าวกลางอยู่เด้อจ้า ข้าวกลางเฮาก็ก้มพอดีได้เกี่ยวไล่เลี่ยกันนะพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวกลางแล้ว แล้วก็ต่อใส่ข้าวงานเลย แต่ว่าพวกอันที่ตัดที่นั่นไว้ก็ โอ้ย เน่าตามๆ กันของเอื้อยเถียงกะของยายเสียงนี่กะ สอง สาม สี่ ห้าไฮ่ใหญ่ๆ เพิ่นอันนั้นแล้ว แล้วก็ฝนถื่นมา เมื่อวานก็เทิ่นมาอีก นำเข้าไป จักสิกินข้าวกินน้ำกับหยังพี่น้อง อันยามมื้อเช้าแนวนี้นะ เรื่องเพื่อนน่ะจนเมื่อยท้อง ปากนะมันก็บ่อยาก บ่เพื่อกันกับผู้กินแซ่บและย้านอ้วนน่ะนะ แล้วก็เพื่อกันกับผู้อันอยากอ้วนแต่บ่อยากกินข้าวนี่นะ ข้อยก็งึดง้ออยู่ <laughs> อันผู้ย้านอ้วน ผู้ย้านอ้วนน่ะกินแซ่บแซ่บ ย่างกายซื่อๆ ก็อ้วนวะ เมื่อวานนี่ว่าไปเบิ่งหมูมาแล้ว ไปเบิ่งหมูไว้ว่าพี่น้อง ที่แรกเพิ่นว่าสองมื้อ ก็สิว่ามื้อนี้สิมาเอา เพิ่นว่า เลื่อนไปอีกแล้ว วันเสาร์วันอาทิตย์อีกแล้ว เมื่อยค่ะ แม่ค้าก็ได้ คือว่าละคนก็มาเลี้ยงหมูหลาย ผู้มื้อนี่ผู้นั้นก็เลี้ยง ผู้นี้ก็เลี้ยง เฮอกัน จักผู้สิรอด คันผู้ใดอันทุนบ่หลายก็คือท้อแล้วก็แม่นบ่สู้ต่อนะ อันนี้ก็ว่าอยากลองเบิ่งอีกจ้า คันว่ามันยังมาลงอีก คันว่ามันยังบ่ไหวก็จั่งสิถอยๆ หั้นนะพี่น้องเอ้ย ได้ลงมือเฮ็ดแล้ว ค่าโครงค่าคอกก็ลงทุนหลาย แล้วก็สู้มันไปเบิ่งอีกดู เทื่อว่า บัดนี้เฮาต้องไล่ว่ามันช่วงใดหมูที่มันขึ้นราคา ช่วงนี้ขายหมูช่วงนี้บ่เป็นราคาก็บ่เลี้ยงให้มันถืกช่วงนี้เนาะ เฮาต้องมาลงช่วงนี้หมูนะ ให้มันได้ขายช่วงหน้าแล้งจั่งซี้นะ ซะส่วนมาก หมูสิเป็นราคาแต่หน้าแล้ง พวกช่วงเทศกาลตรุษจีน สงกรานต์อิหยังไปแนวนี้นะ เพราะว่าหน้าแล้งมันกะบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮามันอาหารตามฤดูกาลมันกะบ่ค่อยมี เพราะว่าหน้าฝนนี่คือว่าปูปลานาน้ำกบเขียดเห็ดหอนเนาะ ก็หลาย เฮ้ย สำคัญสิโกงราคาเอา คือว่านั่นแหละ ราคาหมูก็ได้ คันว่ามันบ่เป็นราคาหมูผัดหลายอีกเนาะ เพราะว่าแม่เขียงแถวบ้านเฮามันก็ตัวเมืองบ่ได้ใหญ่เนาะ ประเทศลาวก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย ประชากรคนมันก็บ่ได้หลวงได้หลาย มานี่แถวบ้านนี่พวกอันเลี้ยงหมูก็เขาบ่ได้ขาย เขาก็เอามาคั่ว เอามาคั่วแล้วก็ขายเองจั่งซี้นะ ก็หลาย สิกินปานใดเนาะ กินคาบหนึ่งเทื่อหนึ่งนะคะ ก็ยังเฮายังเบื่อเลย เฮ้ย ไป จั่งใดกะ บืนไปอีกค่ะ อดไปอีกค่ะ เขาบอกว่าสองมื้อสามมื้อก็สองสามมื้อนำเขาอีกพี่น้องเอ้ย สรุปว่ากะว่าวันเสาร์วันอาทิตย์อีกแล้วจ้า คันยังวันเสาร์วันอาทิตย์ยังบ่มาอีก จักสิว่าแนวใดอีก ก็ต้องได้ซื้ออาหารมาเกืออีก แต่ว่าตอนนี้อาหารน่ะยังอยู่ประมาณสามกระสอบนี่แหละ คันจะประมาณสามกระสอบนี่ คันให้เฮาก็ให้กินประหยัดลงก็ฮอดอยู่ค่ะ วันเสาร์ มื้อนี้ก็วันพุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ สามมื้อ น่าจะไปโดดน้ำของ <laughs> เมื่อยเนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังทำหยังก็เมื่อยเนาะนี่แหละ มันบ่พอสิได้จูบได้จ้าว เฮ็ดหยังกะบ่ขึ้น คือจั่งบ่ขึ้นบ่เกินแนวใด บางเทื่อมันก็เฮ็ดให้ท้อได้เนาะพี่น้องเอ้ย เห็นหมู่เฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดนำหมู่อยู่ แต่พอไปเฮ็ดแล้วมันก็เฮ็ดให้แบบเฮาบ่มีกำลังใจ แล้วมันก็อยากเมื่อย คือว่าแหละ แต่ก็สู้ สู้ต่อไปแหละ แต่ว่าขอจ่มเนี่ยพี่น้องเอ้ย ลางเทื่อก็ขอกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ พี่ๆ พ่อๆ แม่ๆ เอื้อยๆ อ้ายๆ เอฟซี เบิดสุผู้สุคนนั่นแหละจ้า ทุกๆ กำลังใจ ทุกๆ เม้นต์ ขอบคุณทุกคำอวยพรเด้อค่ะ ตามคลิปหน้าพี่น้องว่าจักสิไปไสมื้อนี้กะ ที่แรกเว้ากันว่า อย่าไปขุดจิหล่อ หาขึ้นมาซวยแหละ ตะกี้น่ะก็รอว่าเขาสิมาเอาหมูนี่แหละ หมูแม่พันธุ์ ผู้ว่าสิมาเอาก็บ่มาเอาจักเทื่อนี่ อาหารมันสิเบิดแหละ สิได้โทรให้มาเอาแหละมื้อนี้นะ แต่เพิ่นว่าสิมาเอามื้อนี้ หากจักตอนใด เพราะว่าเพิ่นมาซื้อ คือไปเฮ็ดแม่พันธุ์น่ะสามแม่ เศรษฐีบ่ได้เอาเมี้ยนแบบมื้อนี้ เบิ่งราคาหมูไปนี่แหละก่อน ไปตามคลิปหน้าพี่น้องจ้า